กับคนนั้นแล้วไปบันทึก ว่าคุณเนี่ยได้ฝ่าฝืนเตือนเขาด้วยหนึ่งครั้ง ถ้ายังฝืนอีกนะครับทีนี้ เราก็บอกว่าถ้าให้ถามหมอและหมอยิ้มบอกว่าผู้ว่าบ้าไปตาม fake news บอกงั้น บอกให้คนอื่นมีสติ
วันนะประมาณ500คนก็แต่ละวันก็จะมีคนเข้ามาสังเกตอาการประมาณ 40-50 คน คนออกในช่วงนี้จะ
โอเค กำลังของ หลักๆก็คือเป็นตำรวจนะครับแล้วก็ปกครองก็คงน่าจะ
ทุกแห่งนะครับให้ว่าเราได้ตั้งอสม.เนี่ย เป็น
บริษัทอะไรครับ ตรงนี้จะแก้ยังไง
เมื่อเช้าอยู่ภาคเหนือเมื่อเช้านี้
อสมก็ ปฏิบัติตัวลำบากในส่วนของคนที่มาแล้วก็เหมือนกับไม่ให้ความร่วมมือกับอสมที่ลง
ตามกฎหมายเนี่ยมี ในเรื่องของ รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเขาตั้ง เรียกว่ารายการจังหวัดจนไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งตรงนี้ก็มีอำนาจหน้าที่ที่
คุณอภิสิทธิ์ที่รักคุณไหนคะคุณอภิสิทธิ์ค่ะ
คนที่ ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยจำนวน 5 คนนะครับซึ่งจำนวน 5 คนนี้ผมเรียนยืนยันว่า 1 เป็นชาวต่างชาติที่เขาไปรับเชื้อมาจากข้างนอกนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็จะเป็น ไม่รับเชื้อมาจากข้างนอกนะครับ ในประเด็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เราได้ดำเนินการไปก็คือ คณะกรรมการสอบสวนโรคเนี่ยได้ไปสอบสวนทั้ง5คนควบถ้วนหมดแล้วแล้วก็เราสามารถที่จะ ควบคุม ทั้ง5คนนี้ได้นะครับว่ากลุ่มต่างๆที่จะไปแพร่ระบาดต่อเนี่ยเราคุมได้หมดแล้วนะครับแต่ว่ามีข่าวเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์ของ บุรีรัมย์เรานะครับ ได้ปรากฏว่าผล การ ตรวจนะครับก็เป็น ติดเชื้อโควิดนะครับแล้วผมจะยืนยันว่า ในเรื่องของคณะกรรมการ สอบสวนโรคเนี่ย ได้ยืนยันกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดว่าที่ตรงข่าว ที่ออกมากับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงมันไม่ใช่ เป็นไปในทางเดียวกันนะครับสิ่งที่เป็นไปความจริงตามที่คณะกรรมการสอบสวนโรคซึ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจังนะครับเพราะอย่างหนึ่งเราต้องยอมรับว่า วิชาชีพเดียวกันประการที่สองก็คือเขาก็ต้อง ปกป้องตัวเขาเองนะครับซึ่งเราก็จะเห็นการรณรงค์บอกว่า ขอให้ลงอยู่กับบ้านเพื่อหมอจะได้ทำงานหนักนะครับอะไรต่างๆนะครับก็ออกมาแล้วอันนี้ก็ขออยากให้เราได้เชื่อมั่นนะครับว่า ตรงอยู่นี้นะครับ
แล้วก็วันที่ 19 เนี่ยแพทย์ท่านนี้เขาก็มีอาการนะคะพอมีอาการพับก็พอมาที่ทำงานหัวหน้าก็สั่งให้ไปตรวจเลยนะคะก็ไปตรวจก็ไปพบแพทย์นะคะก็ไปพบแพทย์แล้วก็ แพทย์ก็สั่งตอนแรกก็คิดเนื่องจากมีน้ำมูกมีอะไรซึ่งส่วนใหญ่นะตอนนี้ที่โรคส่วนใหญ่ก็จะไม่มีน้ำมูกใช่ไหมครับส่วนใหญ่เป็นไอเจ็บคอ ก็พอตรวจเสร็จพับเนี่ย ผลตรวจที่ตรวจตอนแรกเนี่ยคือตรวจคิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ให้ตรวจเป็นฟู พอตรวจฟูแต่ตอนนั้นผมก็เป็นเนกาทีฟนะคะแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดก็ปกตินะคะแต่ตอนนั้นก็ให้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะคะที่อยู่ที่บ้านเขานอนก็ isolate ของคนไข้ออก แล้วพอวันที่ 20 เนี่ยก็อาการไอก็มีเพิ่มขึ้นไข้ก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิมตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับผม พอวันที่ 21 เนี่ยดูลักษณะเหมือนอาจจะไม่ดีขึ้น ก็เลยมาพบหมอเฉพาะทางเรื่องโรคติดต่อนะคะซึ่งหมอเฉพาะทางก็เลยเอ็กซเรย์ปอดอีกทีหนึ่ง ก็พบว่ามีภาวะการอักเสบของปอดอยู่บางส่วน ดังนั้นก็เลยป้ายสวอบคอ เพื่อที่จะตรวจโควิด -19 ซึ่งก็หลังจากตรวจโควิด -19 ก็ช่วงนี้ก็คือก็เข้าห้องแยกเอาไว้แล้วก็คือกันเพื่อมองว่าเพื่อจะได้เพราะเริ่มมีไข้มีอะไรเราก็มองว่ามีโอกาสที่จะไปสัมผัสที่จะกระจายเชื้อให้คนอื่นเราก็กักบริเวณทันทีอยู่แล้ว
คณะกรรมการสอบสวนโรคของจังหวัดเนี่ย ตั้งสมมติฐานว่าน่าจะมีการติดเชื้อมาจากภายนอก นะครับ เนื่องจากมีการเดินทางไปในจังหวัดหรือพื้นที่เสี่ยงหลายจังหวัดในช่วงระยะเวลาฟักตัวพอดี นะครับ จากการนี้เนี่ยเราได้กำชับ ให้ทาง แพทย์หรือบุคลากรทางแพทย์ทุกคนที่ปฏิบัติงานในจังหวัดบุรีรัมย์ได้เน้นย้ำการปฏิบัติตนตามมาตรฐานการควบคุมโรคการติดเชื้อในโรงพยาบาล ซึ่งตอนนี้มีอยู่แล้ว ไม่ว่าเป็นในเรื่องของการล้างมือ การใส่ หน้ากากอนามัยนะครับ การใส่วัสดุอุปกรณ์ป้องกันในกรณีที่ต้องไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยง หรือทำหัตถการให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือการไป ประชุมหรือการ เดินทางไปที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีการเข้มงวด ถ้าไม่จำเป็นก็ให้งดนะครับ หรือว่าเลื่อน การไปประชุมหรือการไปเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงนี้นะครับ